สำหรับการชาร์จรถ Jaecoo 7 ตัวนี้นะครับ เราก็แค่ลงจากรถ แล้วก็ยังไม่ล็อกรถนะครับ แล้วก็เปิด แค่นี้ก็จะเห็นปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ดึงออกมา อันนี้เราจะชาร์จ DC นะครับ ก็ดึงออกทั้ง 2 ช่องเลย สแกนครับ โอ้โห ระบบเข้าไวมาก นี่มาแล้ว
เลื่อนเพื่อ
อยากรู้ว่ามันขึ้นไปพีคที่ไหนเขาบอกว่าชาร์จเร็วที่สุดคือ 40 กิโลวัตต์ เหลือ 30% ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับ กำลังไฟเข้าสูงสุด 40 กิโลวัตต์เลยนะครับ แบตเตอรี่จากเดิม 37% ขึ้นมาเป็น 43 อย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้ได้ 81% แล้วนะครับ การชาร์จก็ลดกำลังลงมาเหลือ 20 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวก็คงจะพอแล้วครับ จะได้ไปกันต่อเลยจ้า จ่ายเงินไปทั้งหมด 75 บาทนะครับ กับไฟที่ได้มาเกือบ 10 กิโลวัตต์นะครับ เชื่อเปล่าว่าเมื่อกี้เราชาร์จอ่ะ แล้วเราก็ไปแวะเข้าห้องน้ำแวะเข้าเซเว่นอ่ะ
อืม
21 นาทีนะเว้ย
ใช่มันก็ไม่ต่างอะไรจากเราเติมน้ำมัน
ก็นึกว่าสัก 5 นาที เพราะฉะนั้นการชาร์จรถยนต์อีกหน่อยมันก็จะเป็นเรื่องปกติไปหมดละเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค ก็ตอนที่ผมขับมาเนี่ยนะครับ ก็เราแบบเปิดระบบช่วยขับทุกอย่างเลยนะ ADAS ทั้ง 18 ตัวเนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับ ยังไม่มีอาการกระตุกเข้าเร็วๆหรืออะไร แต่ว่าพวงมาลัยสั่นอะ
อืม
ไม่ได้แบบกระชาก แล้วเวลาสั่นเตือนก็สั่นแบบเป็น step อะตอนนี้กำลังขึ้นดอยกันแล้วนะครับ ที่ความเร็วเกือบ100นะครับ ระบบก็ยังส่งกำลังโดยมอเตอร์ล้วนนะครับจะลอง kick down ดูนะครับ เอ้า
อืมสบายเลย
ขึ้นไปที่ 120 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีรถหลายรุ่นเลยที่มีปัญหาเดียวกันก็คือ เวลาที่จะสลับจากเครื่องยนต์หนึ่งไปยังอีกเครื่องยนต์หนึ่งเนี่ย มันจะมีการหน่วง delay แบบมีการสวิตช์อะโหมดอะแล้วมันจะมีความล่าช้านิดนึงเกิดขึ้น แต่รถคันนี้ยังไม่เห็นเลย เมื่อกี้เร่งแซงขึ้นมาก็ใช้
ก็กดก็มาเลย
ก็มาเลย ตอนนี้จากแบต 81% นะครับ ลดลงมาเหลือ 52% ได้ระยะทางอยู่ที่